ครับผมเช้านี้ก็เหมือนเดิมครับ มาร้านส้มตำ มาดูงูนะฮะ เดี๋ยวถ่ายนะเดี๋ยวพี่จะจับไปดูนะ เป็นงูส้มตำนะฮะตอนเช้านะฮะ ดูนี้นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ เอาเป็นงูเหลือมนะครับขนาดกลางนะครับ
รามแล้วเราเปลี่ยน
ครับ ไม่มีเครื่องมือนะฮะมีถุงมือจากหลวงปู่ทวดมาให้แล้วกันนะฮะวันนี้
จะถ่ายก็ถ่ายกดสีแดงนั่นน่ะ
มันจะออกยากนิดนึงครับจากว่ามีรังไม้ ทับอยู่นะ นะครับ มันจะหาหัวอยู่
กลัวอะไร
อ้าวหมวยถ่ายอยู่
เป็นงูขนาดกลางนะขนาดเล็ก นะเป็นงูขนาดเล็กนะครับผมไม่ต้องจ่อขนาดนะเอาดูชาวบ้านครับดูชาวไทยชาวบ้านก่อนนะชาวบ้านดู อันนี้ก็จะมาขอหวยกันนะฮะเป็นงู ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะฮะเราก็ดูนะฮะเราก็ดูถ่ายกันไปนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นงูเป็นช่วงงูจำศีลนะฮะงูตัวนี้ก็โชคร้ายมากเนื่องจากว่างูช่วงนี้เป็นงูจำศีลเขาจะกินแล้วก็เขาจะ เก็บตัวแต่ปรากฏว่าที่เก็บตัวเขาไม่ค่อยมิดชิดเขาก็เลยเห็นกันนะฮะ
เขาอิ่มแล้วมั้ง
นะเนี่ยประมาณนี้ฮะ
ก็มาบอกหวยป่ะคะ
เดี๋ยวเราจะยกออกมาดูนะประมาณนี้เนาะ
รู้แล้ว รู้ตัวแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆจับเนาะ
เอามือจับเลยเหรอคะไม้ยกออกได้ค่ะ อ๋อเอาวางไว้เฉย
อันนี้เขาก็นอนหลับอยู่นะครับ
แม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปดิ
เขาก็นอนหลับนะครับประมาณนี้นะครับ
ไปถ่ายก้นเลย แม่บอกเอ็มหมวยบอก
เขานอนอยู่นะครับประมาณนี้
โอ้เขานอนอยู่
แล้วก็ค่อยๆจับนะประมาณนี้
อิ่มแล้วก็นอนหลับ
โอ้ย
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
ก็เรียบร้อยนะครับก็เขาก็นอนหลับอยู่นะครับ
ตัวใหญ่ด้วย
เออเขานอน
อันนี้เป็นงูลูกงูขนาดเล็กนะครับไม่ใช่งูใหญ่นะ
อันนี้ลูกเหรอคะเนี่ย
งูขนาดเล็กนะฮะ ถ้าใหญ่ก็ประมาณเท่าขาผมนะ ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวเราเก็บใส่กระสอบนะครับอันนี้เขานอนอยู่นะครับเราก็เตรียมกระสอบมา
ไปดีนะ
แล้วเครื่องมือเราต้องใช้นะ กลับบ้าน
ไปกลับบ้านนะไปดีนะ
เป็นกระสอบจากวัดไอ้ไข่นะฮะ
มา
ซื้อมาใบละ 50,000 บาท ใครจะสนใจก็เหลือค่า35 บาทก็ได้ครับ
ลดตัดศูนย์ไปเยอะ
นะฮะ ก็ ออกหวยไปนะครับก็
ไปสู่ที่ชอบ
ครับคนไทยก็น้ำใจเยอะเนาะ
แกะ
ไม่มีใครแก่ถุงสักคนนะฮะ
หนีกลับแล้ว
ไอ้หลงมัวแต่ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
ฮะไม่เป็นไรฮะได้แล้วครับเราก็จะปล่อยเขาเลี้ยงเข้าไปอยู่ในเนี้ยเป็นกระสอบวัดไอ้ไข่นะครับ เข้าไปลูก
แล้วจะเอาไปไหนคะเนี่ย
เขาก็จะไปอยู่วัดไอ้ไข่นะ
บายบาย
ฮะมาเข้ามาเข้ามา มานี่ฮะ
ตาย
เข้าไปลูกเข้ามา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 
ไปล่าง
เรียบร้อยนะครับ
เฮ็ดหยังคนแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
โรงเรียนงู
ไป เก็บไว้ในบ้าน ใช่ เอาไว้ในบ้าน ก็เรียบร้อยนะครับนี่คือเป็นงูร้านส้มตำชื่ออะไรนะครับ
ฮัลโหล
ส้มตำร้านยายหลงนะฮะวันนี้ก็มาซื้อได้ก็จบคลิปนี้ครับ